ปาดเห็นแล้วชุดเขียวชุดเขียวแม่หมีภูก็มา นี่ศิลปินหนึ่งวันแปดล้านวิว โปรดโพสเนาะเอาดิ
ขอกำลังใจนะ
แม่หมีภูมาแสดงความยินดีครับมื้อนี้ พร้อมกับชุดเขียวใหม่
วันนี้สวยมากค่ะ
ช่วยช่วยคืออะไรปากร้อนหมดแล้ว
ป้าพี่น้องคอยสอนอุ๋งอิงครับนี่ไหม
ไม่ไฟจะได้ขวด จะได้ขวด
มาอย่างเจ้าจะมาควักยังข่อยไม่ตีมสอนอุ๋งอิงไหม
นุ้งอิงแหม
ป้า อุ๋งอิงดีใจบ่ลูกเพลงได้กี่สองล้านวิวแล้ว ฮะ โอ้นี่บอกโอ้ยโอ้ลูก นี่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 คู่กรณี
ค่ะ
เขาเรียกว่าตีหมดแล้ว
เล็บแบบไหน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 
ได้นะ
หลังเวทีมื้อนี้คึกคักเป็นพิเศษครับดีใจน้ำยอดวิวครับ ผมว่าบ้านได้แจ้งดอกฮอดแท้สองล้าน
ทางบ้านถึงแล้วบ่
ไม่รู้เราดูหน้าบ้านอย่างเดียวพอ อ่า ร้านเท่าไหร่แล้วตอนนี้ร้านหกไหม อืม ครับ
ค่ะ
สุดยอดเลยครับ
ไปแล้วพี่น้อง
ใส่เฮ็ดเฮ็ดไอ้เบิ้งเฮ็ดไม่ก็หน้าปากเฮ็ดปากรูปปากปากในตำนานเร็วๆจะจะเป็นปากในตำนานเลยแล้วนี่ โอ้ยขี้เดียดคัก
เอาละ เอาละ เดี๋ยวที่ถึงไลน์กว่านี้ เออหาแต่เดี๋ยว
ชุดใหม่ชุดเขียว
นี่แหละเขาจะเอาแมน เออนี่แหละนี่แหละเขาจะเอา
โอ้ยวันนี้อุ๋งอิงผมขาว
แต่ว่าแต่ก็ผมก็ได้ แต่ล่าสุด
ครับ พี่หมูก็คอย support น้องครับมาตลอดตั้งแต่พูดละ ใหม่ๆ ครับ
ตั้งที่แรกเลย
ชุดหมีชุดไดโนเสาร์ชุดอะไรกับเพื่อนนี่แหละจัดมาให้ แมน
จังสันลาจังสันลาคันว่าอีหยังที่มันดูเลวร้ายกับว่าถึงก็จะแม่สิลา เอาหัวหัวหัวไม่ถ้าขับแล้วฉันน้อยใจเธอนะเธอบอกว่าเอามาจากฉันจากมา
ดีใจครับพี่น้องสนับสนุนเนาะบ่คิดว่าจี ฮอดปานนี้
พวกเบมมีทานนะคะ
เที่ยวก้อนหนึ่งวันหนึ่งล้านห้าแสนวิว อันนี้ครึ่งวัน หลายก็ล้านห้าแล้วครับ ครับ
สิไปร้องเพลงรัตนพรวันแดนครับลูก หลังจากเขาหลังหลังจากสินค้าของของลูกสาวเสร็จ ไม่เพราะอาจจะอยู่หน้าเวทีอาจจะขึ้นไม่ทัน เราต้องเตรียมแผนสองเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้อุ๋งอิงเป็นพิธีกรอีก
พยุทธวันนี้มีแพร่เงินไหม
มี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 
โอ้มีแพร่เงินด้วยเนาะ
มี
แพร่เงินพอดีโอ้
แพร
โอ้โอ้แพร่เตี่ยโอ้กับย่านเขาว่าเว่าไทยมาถึงเนาะ
อันแพร่นะอันเอาไว้อย่างอื่น
<laughs> โอ้วันนี้เรามีแพร่เงินด้วยนะครับ ไปลูกปังปัง วันนี้มาฉลองสองล้านวิวอยู่กาฬสินธุ์
หางพอดีเนาะหางมายาวแห้งเนาะ
อย่างแรก ผู้อะ ตั้งใจที่จะเอาชุดมาให้เนี่ย คือเป็น เป็นสิ่งที่ แสดงความยินดีกับซิงเกิลที่สอง เพราะว่าซิงเกิลแรกเป็นสีแดงไปแล้ว
อ่า
ชุดนี้ก็อยากให้เป็นเขียวเหนียวซับ เพราะว่าน้องเกิดวันพฤหัสผู้เกิดพฤหัสพี่โจเกิดพฤหัส ทุกอย่างมันมีความสัมพันธ์มีที่ไปที่มา แล้วมันจะได้เว้ากับพี่โจหลายอย่าง คือก่อนที่ผู้จะมาเนี่ย ผู้คุยกับพี่ฮักผู้หนึงเพิ่นมาจากกาฬสินธุ์เพิ่นอยู่กาฬสินธุ์ผู้เพิ่งไปบ้านแม่ฮันนี่มาไปที่บ้านเลยนะคะเพราะว่าผู้ไปศาลแล้วมันมีความบังเอิญหลายอย่างแล้วทุกคน
อืม
ความบังเอิญมากกว่านั้นคือ ปิงปองที่จับคือเลขเดียวกัน ปิงปองที่จับได้อะค่ะ คือเลขเดียวกันแล้ว พอไปฮอดบ้านได้ฮู้อีกว่าเลขที่จับได้ คือเลขที่บ้านเดิมที่แม่ฮันนี่เคยอยู่
อื
อันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณยายแพง
ม
เป็นพี่สาวคนที่สามของคุณแม่ที่ที่ได้ไป ที่เราได้เห็นคลิป แม่เป็นผู้เพิ่นบอก แล้วก็ ความตั้งใจของผู้คือพี่สาวผู้เนี่ย เพิ่นบ่ได้เป็นร่างทรงบ่ได้เป็นอีหยังเด้ค่ะ เพิ่นเป็นแบบว่าคนที่สื่อเหมือนสื่อสารได้ก็เลยบอกผู้ว่าด้วยความที่ผู้ก็ทำธุรกิจมีหน้าที่ประจำเฮ็ดหลายอย่างนะคะ ก็เลยอยากให้มามาหาแม่ฮันนี่ มันค่ำแล้วนะคะผู้ก็เลยบอกกับพี่เพิ่นว่าเฮาสิไปมันสิฮอดบ่เพราะว่าโดยปกติอ่ะเพิ่นจะปิดปิด ประตูวัดนะคะบัดทีนี้มื้อนี้วันพระพร้อม อธิษฐานมานำรถว่าสาธุเด้อแม่เอ้ย บุญมีพลาโยบุญสู้บุญทรงคำสู้ลูกคันแม่นสิได้ไปฮอดจอดถึงได้พ้อกันอีหลี ได้มีบุญได้ไปเป็นสะพานบุญให้แม่ ให้ลาภให้ลื่น ให้ได้เข้าไปหา ไปฮอดขนลุกเลยค่ะ ประตูวัดเปิด พ่อไปฮอด เข้าไปสาธุแล้วแล้วกำลังสิกลับ จังใดมีน้องสามคน มาแต่ทางใดบ่รู้ค่ะ ไปไปมามาผู้ขึ้นรถแล้วกำลังจะมาที่นี่นะคะแล้วได้คุยกันกับพี่เพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นละว่า เพิ่นเป็นหมู่ของหลานแม่ฮันนี่ เพิ่นละโทรไปหาหลานแม่ฮันนี่ว่า มีพี่เพิ่นมาแต่กรุงเทพนี่เพิ่นมาอยู่ศาลแม่ฮันนี่ เพิ่นเลยขอคุยนำผู้นะคะว่าเพิ่นจะออกมาหา ผู้ก็เลยได้ไปวิดีโอคอลวิดีโอคอลคุยกับเพิ่นบัดที่นี่คุณยายแพงนะคะเพิ่นก็เลยมาวิดีโอคอลคุยนำเพิ่นเลยว่า เขามาหาแม่อยู่บ้านเลยลูก แม่อยากหา แม่อยากให้มาหา ผู้ก็เลยเป็นที่มาได้เข้าไปหา คุณยายแพงแม่แพงเพิ่นที่บ้าน ไปคนบ่เคยพ้อกันนะคะเพิ่นเพิ่นแล่นมากอดเฮาน่ะ เพิ่นก็แล่นมาส่วนเอาเฮาถ้าเป็นด้านความเชื่อก็คือ มันเป็นบุญสัมพันธ์สื่อถึงกัน ถ้าเป็นเรื่องถ้าบ่แม่นการงมงายเกินไปก็คือ เพิ่นให้การยินดีต้อนรับที่เฮาไปหา บัดทีนี้พ่อได้ไปเว้าผู้ก็เลยไปเว้าความต้องการของผู้คือว่า ผู้เนี่ยอยากสิเฮ็ดอีหยังที่พี่สาวเพิ่นได้บอกไว้ คือสื่อเพิ่นมาถึงว่าแม่นั่นบ่ทันได้ไปไสเด้อค่ะ เพราะว่าอายุขัยของแม่บ่ทันได้เบิด แต่ว่าสิ่งที่แม่อยากได้ที่สุดนั่นคือบุญ บุญเฮ็ดได้จากการเริ่มแต่การสวดมนต์ค่ะ สวดมนต์แล้วก็อุทิศให้แม่เพิ่นแต่ว่าสิ่งที่พี่สาวเว้ามาคือ อยากให้เฮ็ดอีหยังเป็นแบบธรณีสงฆ์หรือว่าเป็นอีหยังก็ได้ที่เป็นสิ่งปลูกสร้างเพื่อที่จะเป็นเพื่อทำนุบำรุงศาสนา อย่างเช่นห้องน้ำวัด หรือว่ากุฏิพระเพิ่นอยู่อาศัยพอเพิ่นอยู่อาศัยดีแล้ว เพิ่นได้จำวัดจำศีลดีแล้ว เพิ่นก็สิไปเผยแผ่ศาสนาจังซี่นะคะ หรือว่าสิเป็นโบสถ์หรือศาลาอีหยังสักอย่าง พี่สาวเว้ามาแค่นี้บอกว่าบ่รู้ว่าต้องเฮ็ดหยังแต่ว่าต้องไปก่อนไปศาลก่อนจังซี่นะคะบานที่นี่ครูก็เลยไปเว้าแบบนี้ แม่เพิ่นเลยเหลียวเบิ่งหน้ากัน เพิ่นเลยว่าลูกรู้บ่ว่า แม่นี่เพิ่งเว้ากับลูกลูกนำกันนี่ว่า ปกติหม้องนั้นมันบ่มีเต็นท์เด้ค่ะหม้องหน้าศาลแม่น่ะ แต่เพิ่นอยากได้ศาลาหม้องนั้น เพิ่นอยากได้ศาลาหม้องนั้น ผู้ก็เลยว่า รู้แล้วว่าที่สิเฮ็ดคืออิหยัง
ครับ
ผู้ก็เลยบอกไว้ว่า สาธุเด้อแม่คันมีโชคมีลาภนำกัน หรือบ่จั่งใดบ่แม่นโชคบ่แม่นลาภแต่ว่าเป็นหน้าที่การงานของเราราบรื่นกิจการรุ่งเรืองหรืออิหยังก็หรืออิหยังก็ตาม
ครับ
ให้สัจจะคำมั่นวาจาฮอดเรือนฮอดบ้านฮอดซานแล้ว
ครับ
สิเฮ็ดศาลา
ครับ
ที่อยู่หม้องหน้าศาลนะคะ ให้เพิ่น เพิ่นจะได้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเป็นความเย็นร่มเย็นให้ แล้วก็
ครับ
เอ่อบัดทีนี้สิ่งที่พี่สาวบอกก็คือ เพิ่นบ่ได้อยู่สายหมอลำเพิ่นบ่รู้จักอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะตอนนั้น บัดทีนี้เพิ่นก็เลยไป search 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 หาแล้วก็มาบอกว่าแม่เพิ่นแรงแล้วก็อุ๋งอิ๋งกับพี่โจเนี่ย ดังได้อีกกว่านี้นะคะ เพียงแต่ว่า เอ่อ อย่า มันสิมีการเรื่องการขอขมากรรมกรวดน้ำอิหยังจั่งซี้ค่ะ นิดหน่อย
ครับ
แต่บัดทีนี้คือดังได้อีกกว่านี้ แล้วถามว่าสิ่งที่พี่โจไปเฮ็ดกับทีมงานไปเฮ็ดน่ะ ดีแล้วค่ะ สาธุนำคือสัจจะวาจาวงไปเล่นแม่นบ่ค่ะแต่ว่าสิ่งที่จะส่งจะซอยสิยู้ไปกว่านี้อีกคือบุญ
ครับ ครับ
บุญให้เพิ่นอาจจะหลังจากปิดวงหรือว่าตุ้มโฮมกันเฮ็ดในสิ่งที่มันเป็นเป็นบุญให้เพิ่นในอนาคตต่อไป
ครับ
ร่วมกัน ซึ่งผู้นี่เว้าได้เว้าไว้แล้วว่าสิเฮ็ดก็คือสิเฮ็ดอีหลี
ครับ
แม่นแม่นเว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์เอามาใส่กันสิถูกบ่ถูกก็คือสิเฮ็ด
ครับ
ตั้งใจที่จะเฮ็ดแล้ว
เอาครับ เอาขอบคุณพี่ภูมากวันนี้ ครับมาให้ข้อมูล ครับ
อ่า
ครับ เพิ่นก็ดีดีดอก ตามต้นตามตัวอุ๋งอิ๋งเนาะ
อ่าแม่นค่ะ ไอ้ของมื้อนี้ก็เอามาหลายอย่าง เพราะว่าอยากมาเป็นกำลังใจให้น้อง ฝากพี่น้องด้วยค่ะ ซอยซอยชมซอยเชียร์
บ่มีของอ้ายในบ่มีแต่ของน้องบ่
มีมีของอายก็มี
นี่
มาพยายามแล้วก็วันที่จำจริงเด้อค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเซอร์ไพรส์ให้น้อง
อ่า
แต่ว่ากับผู้นี่มีทีมงานหลังบ้านเขาเรียกว่าทีมเฉพาะกิจหลังฮ้านที่ผู้ตั้งขึ้นมาแล้วผู้ดูแล
ครับ
แล้วบัดทีนี้ก็เลยคิดว่าเฮาอยากให้มันเป็นภาพรวมของ เอฟ ซี ใหญ่ที่ที่เฮาเฮาเฮามีเหมือนเฮาอยากส่งเสริมให้น้องเป็นศิลปิน ยกระดับของ เอฟ ซี ยกระดับคำว่าศิลปินที่เป็นศิลปินแบบ คนสิมองว่านี่คือวงหมอลำอะวงหมอลำแต่ว่าเขาอยากให้เป็นเป็นภาพใหญ่ของ เอฟ ซี แบบให้คนเห็นอาร์ต เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งโผดไพ่โผดไห้ไพ่กระตาปานที่คุณบอกจังซี่นะคะ
ครับ อ่า
ก็เลยนัดกันว่าวันที่ยี่สิบห้าที่กรุงที่วงลงไปกรุงเทพจะมีการเฮ็ดซุ้มอาหารคือเลี้ยงทั้งวงเลย
ปาด
สิ่งนี้
ดีใจ ดีใจ
เอ่อสิ่งนี้อันอันนี้ตั้งเป็นความตั้งใจตั้งแต่ถือถือถือหวยได้โชว์กับน้องน้ำนะคะ
ครับ
ก็เลยสิเลี้ยงทั้งวงบ่ว่าจะเป็นน้ำส้มเป็นซุปก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็นเอียงเซอร์ไพรส์กะฝากค่ะติดตามนำ
ครับ พี่น้องกรุงเทพรอรอรอครับ พี่น้องทางกรุงเทพเนาะ เริ่มวันที่ยี่สิบสี่เนาะกรุงเทพเขาเนาะ ครับ
ยี่สิบสี่อยู่หมอชิตสองแต่ว่ายี่สิบห้าจะแลนด์สไลด์ที่ไหนแล้วฝากทุกคนนะคะติดตามชมเชียร์น้องสองล้านวิวบ่อยู่แน่นอนค่ะทุกคน
ครับ
แล้วก็ถ้าได้สองล้านวิวสิ่งที่จะให้ก็คือ ซีซื้อ Apple Watch ให้เพิ่นนะคะ
ครับ
Apple Watch รับ อ่า Apple Watch รับนะคะเออแล้วก็ขออนุญาตนะคะสำหรับเอ่อพี่ๆที่มาถ่ายคลิป ผู้อยากเป็นสื่อหนึ่งให้กับทุกคนนะคะ ได้มองภาพ เอฟ ซี คือ การที่ผู้มาเนี่ยค่ะ ผู้บ่อยากให้ เอฟ ซี ไปเอาไปเป็นบรรทัดฐานว่า เอฟ ซี ที่มาเนี่ย จะต้องมีของมาให้เพิ่นเด้อจะต้องมีอัน อันนั้นอันนี้มีนู่นนี่นั่นมาให้เพิ่นคำว่า เอฟ ซี นี่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจ ศิลปินน่ะ เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้มองว่าเจ้าต้องมีหลายมากมายก่ายกอง มีถามว่าดีบ่เงินน่ะไผก็มักพี่น้อง เจ้ามักบ่เจ้ามักบ่เจ้าบ่มักข่อยมักถูกบ่ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจ แม่นว่าสิมีหลายบ่มีหลายมาหาเพิ่นเลยค่ะ ทีมงานทุกคนน่ะฮักแพงส่วนเอาต้อนรับเอา อย่าเอาการที่เฮามาเป็นมาตรงนี้ไปเป็นบรรทัดฐานว่าป๊าดเพิ่นมาเพิ่นคือให้หลายแท้ข่อยบ่มีหยังข่อยบ่กล้าไปดอก แบบนั้นบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่าการให้มันบ่ได้วัดกันที่ราคาเด้ค่ะ มันวัดกันที่คุณค่า หมายความว่าเงินบาทหนึ่งกับเงินล้านหนึ่งราคาต่างกัน แต่ว่าคุณค่าเท่ากับการให้คือกัน เจ้าให้บาทหนึ่งกับเจ้าให้ล้านหนึ่งคุณค่าของมันเท่ากับการให้เท่ากันค่ะทุกคน
ครับ
อันนี้ก็อยากฝากให้ทุกคนนะ
สุดยอด สุดยอดอ่าขอบคุณพี่ภูครับ เดี๋ยวไปชมกันหน้าฮ้าน
ได้ค่ะพี่ป้อนนะฮะพี่น้องป้อนนะฮะ
ครับ อุ้ยฟอนพร้อมมาเนี่ยครับเอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี่ครับ